คุณออม หยุดก่อน
ที่รัก หยุดทำไมเหรอ
บริษัทนี้เหรอ ที่คุณเอามาคุยงาน
บริษัทนี้แหละที่รัก ไม่นานหรอก เดี๋ยวเราจะรีบคุยแล้วรีบกลับ
ผมเป็นภาระคุณเปล่าๆ ปล่อยผมไว้ที่นี่แหละ
จะปล่อยคุณไว้ที่นี่ได้ยังไงล่ะ ที่รัก ตอนออมยากลำบาก คุณดูแลออม ตอนนี้ คุณเป็นแบบนี้ ออมจะทิ้งคุณได้ยังไง
ขอบคุณนะที่รัก
ไปกันต่อเถอะ
ครับ
อะไรเหรอคะคุณเดียว
ทำไมรายละเอียดในนี้ ไม่มีรูปน้องออมสักหน้าเลย
เออ คุณเดียวคะ นี่มันรายละเอียดเสนองานนะคะ ไม่ใช่แอปหาคู่
ผมไม่สนใจ ผมคลั่งรักน้องออม ถ้าไม่มีน้องออมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ไม่ต้องเอางานนี้ไปทำ แยกย้ายกลับบ้าน
เออไม่ค่ะบีมแล้วออมจะมาไหมเนี่ย
หนูกำชับไปแล้วค่ะ ว่ายังไงวันนี้ ออมต้องมาให้ได้
น้องออมมา จริงปะ
จริงค่ะ
เยี่ยม
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ย นางฟ้ายังอาย
ออม มานั่งก่อนเร็ว
ค่ะ
อะไรกันเนี่ย
อ่ะปัดอีอัพ ตัวอุอน
ออมพามันมาทำไม รู้อยู่ว่าวันนี้วันอะไร ถ้าป้าไม่ได้งานขึ้นมาจะทำยังไง
หนูขอโทษค่ะ ที่พาพี่มิ้วมาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า แต่หนูปล่อยพี่มิ้วอยู่ตามลำพังไม่ได้ค่ะ หนูก็เลยต้องพามาด้วย
น้องออม ตัวเองยังไม่บอกเขาเลยนะว่ามันเป็นใคร
เออ เป็นแค่แฟนห่างๆค่ะ
แล้วไป
สามี ผู้ชายคนที่ฉันพามาด้วย เขาคือสามีของฉัน
ฮะ สามี เอาเอกสารขึ้นไป
ออม เธอกำลังทำให้ครอบครัวเราอดได้งานนี้นะ ถ้าเราไม่ได้งานจากคนเดียว บ้านเราก็ต้องโดนยึด เธออยากเห็นแบบนั้นเหรอออม
บีม จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน เพราะฉันไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นแล้ว
คุณแม่
ออม ฉันอุตส่าห์ชุบเลี้ยงเธอมา เธอจะเนรคุณฉันเหรอ
ขอโทษนะคะ เท่าที่หนูจำความได้ คุณลุงเป็นคนส่งหนูเรียนนะคะ ไม่ใช่คุณป้า
แต่แกอยู่บ้านหลังนั้น ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันไม่เคยเก็บเงินแกสักบาทเลยนะ แกจะเนรคุณฉันเหรอ ฮะ
ตั้งแต่คุณลุงเสียไป หนูต้องออกไปทำงานส่งตัวเองเรียน จ่ายค่ากับข้าวทั้งบ้าน จ่ายค่าน้ำค่าไฟทั้งหมด แล้วแบบนี้ ใครกันแน่คะ ที่เป็นฝ่ายมีบุญคุณ
ออมพอเลย ทำไมผมต้องมานั่งฟังเรื่องราวของครอบครัวพวกคุณด้วย สรุปจะเอายังไง ผมจะได้แต่งงานกับน้องออมหรือเปล่า
หมายความว่ายังไงคะคุณเดียว
หมายความว่า ถ้าผมได้แต่งงานกับน้องออม พวกคุณก็เอางานนี้ไปเลย
จริงเหรอคะคุณเดียว
จริงสิครับ
อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นเตรียมจัดงานแต่งเลยค่ะ
จริงๆนะครับ
จริงค่ะ
หนูไม่แต่ง ใครอยากแต่งก็แต่งเองแล้วกัน
น้องออม
ออม มีโอกาสดีๆ แล้วทำไมไม่ไขว่คว้า
ถ้ามันดีจริง ทำไมป้าไม่คว้าไว้เองล่ะคะ
เออ จริงด้วย คุณเดียวคะ
อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิด
หรือไม่ก็ คุณป้าก็ให้น้องบีม ลูกสาวสุดที่รักของคุณป้าแต่งเองสิคะ
บีม
ไม่ได้ ฉันท้องอยู่
ท้อง
ใช่ค่ะคุณแม่
แล้วไบอันมันรู้หรือเปล่า
รู้ค่ะ
แล้วตอนนี้มันอยู่ ไหนทำไมไม่มาสู่ขอ
กลับเยอรมันไปแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดังใจ
สรุป ผมจะได้แต่งงานกับน้องออมหรือเปล่าครับ
เอ๊ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่แต่ง ฉันมีสามีแล้ว
ทำไมล่ะน้องออม แต่งกับผม น้องออมจะได้อยู่สุขสบาย แต่อยู่กับมัน มันเป็นภาระของน้องออมนะ นะน้องออมนะ
จริงด้วยออม สามีแบบนี้เธอเอาไปปล่อยวัด หรือเอาเข้ามูลนิธิก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องเปลืองชีวิตแบบนี้
ถ้าเป็นฉัน ฉันจะแต่งกับคนเดียวให้อยู่สุขสบาย และจับไอ้ตัวที่เป็นภาระ โยนลงน้ำให้ปลาสวายมันกิน
ใครจะว่าเขาเป็นภาระ ฉันก็ไม่สนใจหรอกนะ เพราะคนคนนี้ เขาคือสามีของฉัน ตอนที่เขายังไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ เขาดูแลฉันอย่างดี ตอนนี้ สภาพเขาเป็นแบบนี้ ฉันจะไม่มีวัน ทิ้งเขาเด็ดขาด
ออม แต่ป้าจะไม่ได้งานนี้นะลูก
นั่นมันก็เรื่องของคุณป้าค่ะ
อาอุ อุนจะไม่ให้งานนี้อ่ะอ้วกเอาไอ้ไม่เอา
ใช่ ถ้าฉันไม่ได้แต่งกับน้องออม พวกเขาก็ไม่ต้องได้งานจากบริษัทฉัน
คุณเดียว น้องออม
ถ้าอย่างนั้น ผมจะซื้อบริษัทคุณ
นี่แกไม่ได้พิการเหรอเนี่ย
ที่รัก คุณหายแล้วเหรอ
ผมหายแล้ว แต่ว่าที่ต้องทำแบบนี้ ผมแค่อยากพิสูจน์ความรักระหว่างเรา ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งกัน
ที่รัก
แหวะ ถึงแกจะไม่ได้พิการ แต่แกจะเอาปัญญาที่ไหน มาซื้อบริษัทฉัน ฮะ
นั่นน่ะสิ หลานเขยกระจอกอย่างแก จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อบริษัทคุณเดียว
ฮัลโหลคุณวัน
สวัสดีค่ะบอส
ผมต้องการจะซื้อบริษัท LFT Development คุณช่วยเช็คราคาให้ผมหน่อยสิ
ได้ค่ะบอส รอสักครู่นะคะ ขอโทษนะคะบอสที่ให้รอ บริษัทนี้มีมูลค่าอยู่ที่50ล้าน แต่ติดหนี้ธนาคารอยู่ที่49ล้านค่ะ
โอเค งั้นผมซื้อเลย
ได้ค่ะบอส เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
ขอบคุณครับคุณวัน
ค่ะบอส
ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นอะไรกับบริษัทนี้แล้ว เชิญ
อ่า ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ออม ถ้างั้นป้าก็ต้องได้งานนี้ละสิ ใช่ไหมลูก
แล้วแต่คุณนะที่รัก ตัดสินใจได้เลย
หนูจะให้โอกาส ถ้าคุณป้าอยากได้งานนี้ ก็มาร่วมประมูลแล้วกัน
ออม ทำไมไม่ให้งานนี้เราเลยล่ะ จะให้เราประมูลทำไม
นั่นน่ะสิออม โอกาสที่เราจะได้งานก็น้อยนะสิ
จะเอาก็เอา ไม่เอาก็ไม่ต้องมาร่วมประมูล ไปกันเถอะที่รัก
ไป
เดี๋ยวสิออม ออม คุณแม่เอาไงดี
ออมอย่าเพิ่งไปลูก
คุณแม่ แล้วแบบนี้เราจะได้งานนี้ไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้ลูกว่าเราจะมีโอกาสได้งานนี้หรือเปล่า
ทำไงดีคะเนี่ย
ต้องมาประมูลแข่งกับเขาอีก เดียวเสร็จหรือยัง วันนี้หนูต้องไปสมัครงานนะลูก
แม่ เดี๋ยวมันไม่มา
พี่เขารออยู่ข้างล่างนะเร็วๆ
ผมก็รอเหมือนกันครับแม่ ไม่ใช่ไม่รอ แต่เขายังไม่มา
โอ๊ยแม่ เดี๋ยวมันเสร็จหรือยังเนี่ย หนูต้องรีบไปทำงานนะ เพิ่งทำงานแค่3 วัน เดี๋ยวหนูก็โดนไล่ออกจนได้
เดียวถึงไหนแล้วลูก
เข้ารับลูกกาแล้วครับแม่
โอ้ยเพิ่งถึงลำลูกกา บีมรอแป๊บนึงลูกน้องจะเสร็จแล้ว
โอ้ยแม่ หนูไม่รอแล้วนะ จะไปสมัครงานแต่ไม่รู้จักดิ้นรน หนูไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสาย
บีมบีม เดี๋ยวใกล้จะเสร็จหรือยัง
ปะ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  ปะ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 
สองสลึงที่ตีโป่งทั้งร้านก็มีแค่นี้แหละค่ะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าอยากได้โป่งมากกว่านี้ แค่ผายลมมันก็ขาดแล้วค่ะ
พอดีงบผมมันไม่พอ ไม่ทราบว่ามีหนึ่งสลึงไหมครับ
หนึ่งสลึงนะมีค่ะ แต่ถ้าอยากได้โป่งขนาดนี้ คุณลูกค้าต้องไปซื้อทองม้วนแล้วล่ะค่ะ
ผมจะซื้อให้วันเกิดแฟน เดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่
อ้าว ไม่ซื้อแล้วเข้ามาปวดเหรอเนี่ยโถยหน้าปลาดุกชนเขื่อน อย่างแกมีแฟนก็ถือว่าโชคดีแล้ว
มาเร็วๆเดียว บีม คุยกับเจ้านายหรือยัง
ยังไม่รู้ว่าวันนี้ท่านจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยว มาสมัครงานแกแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยนะ
ทำไม มันเป็นสไตล์ oversize นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่บีไม่เคยไปลำลูกกา
ทำไม ฉันจะไปทำไม
เพราะลำลูกกา มันมีรถไฟฟ้า
โอ้ยพอแล้ว บีม น้องแกมันมาสมัครงาน ใช้หน้าตาเป็นอาวุธ ไม่ได้เน้นที่เสื้อผ้า
เดี๋ยวหนูคุยให้นะ
อุ้ยแม่ ทองร้านพี่บีมสวยๆทั้งนั้นเลย
จริงด้วยไปดูกันลูก
ดูทองอ่ะมีตังค์ซื้อกันหรือไง
หนูก็ซื้อให้แม่สิลูก
เรื่องอะไร เงินหนูแทบจะไม่พอกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า พี่มิว
บีม
ไอ้มิว
มาทำไม
พี่จะมาซื้อทองมั่น พี่กำลังจะแต่งงาน
พี่มิว เอาแฟนใหม่มาย้อยบีมถึงนี่เลยเหรอ
ไอ้เม่งร้านทองมีเป็นร้อย แกไม่ไป สงสัย แกไม่เคยไป ลำลูกกา
นี่ ขอโทษนะคะ กรุณาให้เกียรติลูกค้าด้วยนะคะ ฉันมาซื้อทอง บูลลี่กันแบบนี้ได้เหรอคะ
ฉันไม่ขาย
คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
ฉันไม่ได้เป็นหรอก แต่ลูกชายฉันเป็น
เออ ใช่ ฉันนี่แหละ เจ้าของร้าน อาจจะดูเหมือนมาสมัครงาน แต่ฉันมาซื้อหุ้นร้านทอง เรียบร้อยแล้ว
ดี งั้นฉันไปซื้อร้านอื่นก็ได้
ไป บีม ถ้าว่างพี่เรียนเชิญนะ
ไอ้มิวแกกล้าหยามตระกูลจิตรชื่นฤทัยของฉันเหรอ
ท่านสอนท่านเจ้าของร้านมา สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีลูก หนูประจำร้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ลมอะไรหอบท่านมาสาขานี้คะเนี่ย ท่านคะ
มีอะไร
พอดีว่า
สวัสดีครับคุณป้า ผมมาถึงหน้าร้านแล้วครับ อ๋อ เข้ามาได้เลยครับ ได้ครับ ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับคุณป้า ได้ครับ ผมอยู่ร้านครับ
ผมเป็นน้องบีมมาสมัครงานครับ ขอตัวครับ
ครับคุณป้า ครับ สวัสดีครับคุณป้า ไม่มีมารยาท
เขาว่าใครครับ
เออบีม คะ เตรียมชุดหรูดูแพง และยืมทองที่ร้านไปด้วยนะ
ยืม จะเอาไปไหนคะคุณแม่
แม่จะไปพังงานแต่งไอ้มิว
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะเพื่อน
ขอบใจนะเพื่อน
ส่วนแกก็อย่าไปรังแกเจ้าบ่าวมากนะ ฉันสงสารมัน
รู้แล้วนะ ขอบใจมากนะเพื่อน
เดี๋ยวฉันเข้างานก่อนนะ
บีม
ทำไม ตกใจเลยเหรอ กล้าเชิญฉันก็กล้ามา
ครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่แกอย่าเพิ่งดีใจไปนะ เพราะที่พวกฉันมา แค่อยากให้แกรู้ว่า คนรวยอย่างพวกฉัน มันรวยขนาดไหน ถนนสร้างด้วยทอง กำแพงสร้างด้วยเพชร หลังคาบ้านเจรไนมาจากพลอย และทั้งหมดนี้ คือเศษเสี้ยวความรวยของครอบครัวฉัน
เป็นไงล่ะเสียดายไหมที่เลิกกับลูกสาวฉัน
ขอโทษนะคะ นี่พวกคุณตั้งใจจะมาป่วนงานแต่งของพวกเราเหรอคะ
ใครบอก พวกฉันจะมาลดน้ำสัง หรือว่าแกมันกระจอกจนรับน้ำสังจากพวกฉันไม่ได้
พี่มิว
อ๋อ
ไม่เป็นไร ถ้าเขามาดี เราก็จะต้อนรับ นั่งเถอะ
บีม
ค่ะคุณแม่ ฉันขอให้พวกแก เจอแต่ความคืนคม ชั่วนิรันดร์
ทำอะไรอ่ะ
ท่านประสด
นี่หนูคนที่อยู่ร้านทองของฉันนี่
ใช่ค่ะท่าน ท่านรู้จักเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ เจ้าสาวคือคุณหนูออม ลูกสาวของป้าประยูนศรีเจ้าของตลาดหน้าร้านทองเราไง
คุณหนู ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะคุณหนู
เอ๊ะ นั่นมันทองที่ร้านผมนี่ คุณป้าประยูนศรีเขาเป็นคนสั่งทำ
อ๋อใช่ค่ะพวกเรายืมมาทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ใครเป็นคนอนุญาต ฉันจะไล่เธอออก แล้วก็แจ้งตำรวจข้อหารักทรัพย์
ไล่ออกท่านคะเราแค่ขอยืมมาเท่านั้นนะคะเราไม่ได้ขโมยเอาคืนค่ะเอาคืน
มันแจ้งตำรวจ
ไม่ต้องแจ้งแล้วค่ะไม่ต้องแจ้งคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไป